บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้พระธรรม แล้วพระแสดงพระธรรม สั่งสอน เพื่อให้ ทุกๆคน เมื่อตั้งใจฟังแล้ว น้อมนำธรรมะที่ทรงสั่งสอนนั้น อันเป็นเหมือนอย่างกระจกเงา ส่องเข้ามาดูตน เพื่อที่จะได้ รู้จักตน ตามความเป็นจริง และ จะได้ละ ส่วนที่ชั่วที่ผิด ประกอบกระทำ สิ่งที่ดีที่ถูกต้อง เป็นการ รักษาตน เป็นการฝึกตน เพื่อให้ มีความสุขความเจริญ ฉะนั้น เมื่อทุกๆคนตั้งใจฟัง และปฏิบัติดังนี้ ก็ชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติพระพุทธศาสนา มีศาสนาอยู่ที่ตน คือที่กายใจ หรือที่กายวาจาใจ หรือกล่าวโดยตรง ก็คือที่จิตใจนี้ เพราะว่าการรักษาตน การฝึกตนนั้น โดยตรง ก็คือการรักษาจิตใจ ปฏิบัติอบรมจิตใจ ให้ดีงาม ให้บริสุทธิ์นั่นเอง เพราะฉะนั้น ในพระพุทธโอวาทสำคัญสามข้อ เมื่อได้ตรัส สอน ให้ละบาปอกุศลทั้งปวง ให้บำเพ็ญ กุศล ความดีทั้งปวงแล้ว จึงได้ตรัสสอน ให้ชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพราะฉะนั้น จึงมาถึง เรื่องจิตใจ เพราะว่าจิตใจนี้ ที่เป็นจิตใจของสามัญชน ย่อมมี ความโลภบ้างความโกรธบ้างความหลงบ้าง หรือมีราคะโทสะโมหะ อันเรียกว่ากิเลส ที่แปลว่าเครื่องเศร้าหมองใจ เพราะทำ จิตใจนี้ ให้เศร้าหมองไม่บริสุทธิ์ และจิตใจที่มีโลภะโทสะโมหะนี้ ย่อมเป็นใจย่อมเป็นจิตใจที่ดิ้นรน กวัดแกว่งกระสับกระส่าย ฉะนั้น เมื่อมุ่งถึงอาการของจิตใจ ดังกล่าว จึงเรียกว่าตัณหา ที่แปลว่า ความดิ้นรน ความทะยานอยาก ไปต่างๆ จึงเรียกว่าตัณหา ที่แปลว่า ความดิ้นรน ความทะยานอยาก ไปต่างๆ ที่มีอาการ เป็นความดิ้นรนทะยานอยาก ไปเพื่อจะได้ สิ่งที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจต่างๆบ้าง เพื่อจะเป็นนั่นเป็นนี่ ไปตามที่อยากจะเป็นบ้าง เพื่อจะไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ ในภาวะที่ไม่อยากจะเป็นบ้าง เพราะฉะนั้น เมื่อมีตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากดังนี้ อันประกอบไปด้วยโลภโกรธหลงดังกล่าวแล้วนั่นเอง จึงมีความยึดถือ ในสิ่งที่อยากนั้น ว่าเป็นเราบ้าง เป็นของเราบ้าง หรือว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่บ้าง และเมื่อมีความยึดถือดังนี้ จึงมีความเห็น แก่สิ่งที่ยึดถือนั้น อันเรียกว่าความเห็นแก่ตัว อันมีลักษณะคับแคบ และนอกจากเห็นแก่ตัวแล้ว ยังมีความเห็นแก่ บุคคลที่เป็นที่รักของตัว หรือพวกของตัว จึงทำให้เกิดความแบ่งแยก เป็นฝ่ายอื่นเป็นคนอื่น และความเห็นแก่ตัวดังกล่าวนี้ ถ้าหากว่ามีมาก ก็จะทำให้การปฏิบัติต่างๆ เป็นไปในทางคับแคบ คือจะปฏิบัติ เพื่อให้ตัวเองและพวกของตัวเอง หรือคนที่เป็นที่รักของตัวเอง ได้มา ซึ่งสิ่งที่อยากได้ ได้เป็น ซึ่งสิ่งที่อยากเป็น แม้ว่าจะได้มาโดยทางที่ ไม่ชอบ เมื่อลุอำนาจ แห่งโลภโกรธหลง หรือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากดังกล่าว ก็จะแสวงหา เพื่อให้ได้มาเพื่อให้ได้เป็น แม้ในทางที่ผิด และในทางที่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน ความทะเลาะวิวาทกัน ความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ซึ่งทรัพย์สินบ้าง ซึ่งร่างกายบ้าง ซึ่งชีวิตบ้าง จึงได้บังเกิดขึ้นเป็นไปอยู่ ในโลก ตั้งแต่กลุ่มน้อยจนถึงกลุ่มใหญ่ คือเบียดเบียนซึ่งกันและกันทั้งโลก ดังที่เป็นสงครามโลก ก็เพราะอำนาจ ของโลภโกรธหลง ของตัณหา ในจิตใจ ของบุคคลนี้เอง ตั้งแต่บุคคลเดียวไปจนถึงหลายบุคคล ชักจูงกันไป จนถึงเป็นทั้งโลก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอนธรรมะ มุ่งที่จะฝึกจิต อบรมจิตนี้เอง ไม่ให้เป็นทาสของกิเลส กองโลภกองโกรธกองหลง ไม่ให้เป็นทาสของตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก แต่ว่า เมื่อยังมีกิเลสมีตัณหาอยู่ เพราะเมื่อยังละไม่ได้ จะเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็ไม่ได้ ก็ติดอยู่ที่จิตใจนี้เอง แต่ว่า ให้มีสติคือความระลึกได้ มีปัญญาคือความรู้จักควบคุม จิตใจ ควบคุมกิเลส ให้กิเลสเป็นทาส ให้ตัณหาเป็นทาส คือเมื่อมีโลภมีโกรธมีหลง มีตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ก็ให้ใช้ ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากกับโลภโกรธหลงที่มีอยู่นี้ ไปเพื่อ บำเพ็ญความดีต่างๆคือให้อยากละชั่ว ให้อยากทำดี และให้อยากที่จะชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส และเมื่อ สามารถ เป็นนายควบคุมจิตใจของตัวเองได้ ควบคุมกิเลสได้ ควบคุมตัณหาได้ กิเลสตัณหาถึงจะมีอยู่ ก็ไม่เป็นโทษเป็นภัย แต่จะช่วยให้มี กำลังใจ ประกอบคุณงามความดีต่างๆ ให้เป็นประโยชน์ยิ่งขึ้น และ ความดีที่กระทำนี้เอง ก็เป็นเครื่องละ โลภโกรธหลง ละตัณหาไปในตัว เพราะฉะนั้น จึงได้มี พุทธศาสนสุภาษิตแสดงไว้ว่า ให้อาศัยตัณหาละตัณหา ดังนี้ เพราะเมื่อยังมีตัณหาอยู่ จะไปโยนทิ้งก็ไม่ได้ก็ต้องอาศัยตัณหาละตัณหา คืออาศัยตัณหาทำความดี ความดีที่ทำนั่นก็เป็นเครื่องละตัณหาไปในตัวด้วยเอง และเมื่อทำความดีถึงจุดสุดยอด ก็คือละตัณหาได้หมดสิ้น เรียกว่าสุดดี ก็สุดชั่วไปพร้อมกัน เป็นผู้เสร็จกิจ แต่บุคคลทั่วไปในโลกนั้น ยังไม่เสร็จกิจ เพราะยังมีกิเลสมีตัณหาที่จะต้องละ มีจึงมีความดีที่จะต้องทำ เพื่อละ อยู่เรื่อยไป หยุดไม่ได้ และนอกจากนี้ พระพุทธเจ้า ยังได้ตรัสสอน ถึงวิธีที่จะกำราบ ความเห็นแก่ตัว ของทุกคน ลงไปด้วย คือไม่ให้อัตตา หรือตัวเราของเรา ที่ กิเลสตัณหาอุปาทานสร้างขึ้น ใหญ่โต เพราะว่า เมื่อตัวเราของเรานี่ใหญ่โต โลภโกรธหลง กับตัณหาอุปาทาน คือความอยากความยึดนี่ก็ใหญ่โตไปด้วย เมื่อเป็นดังนี้ อัตตาหรือตัวนี้โตขึ้นมากเท่าไหร่ โลภโกรธหลงตัณหาก็โตขึ้นมากเท่านั้น ความเห็นแก่ตัวก็มากขึ้นเท่านั้น และเมื่อตัวมากขึ้นเมื่อตัวโตมากขึ้น ก็ต้องกินมากด้วย กินจุขึ้น เพราะตัวความหิวนั้น คือโลภโกรธหลง คือตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก เมื่อตัวซึ่งเป็นกิเลสนี้โตขึ้น กิเลสก็โตขึ้น ปากที่จะกินก็โตขึ้น กินนั่นกินนี่ กินรูปกลิ่นเสียงกินกลิ่นกินรสกลิ่นโผฏฐัพพะ ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ก็ต้องขวนขวายแสวงหามากิน มาป้อนตัณหาคือความอยากนี้ แต่ว่ายิ่งป้อนมากขึ้น อยากก็ยิ่งมากขึ้น ตัวก็โตมากขึ้น กินมากขึ้น เพราะฉะนั้น จึงได้มีพระพุทธภาษิตตรัสเทียบเอาไว้ ว่าแม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี หรือมีข้อเปรียบเทียบ เช่นไฟไม่มีอิ่มด้วยเชื้อ เอาเชื้อใส่ให้แก่ไฟ ไฟก็ยิ่งกินเชื้อ แล้วไฟก็ยิ่งกองโตขึ้น เมื่อไฟกองโตขึ้น ก็ต้องกินเชื้อมากขึ้น เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า ยังได้ตรัสสอน ที่จะ ปฏิบัติ เพื่อทำให้ตัวเราซึ่งเป็นกองกิเลสนี้เล็กลง จะได้กินน้อยเข้า โดยการที่มาปฏิบัติให้มีสันโดษ คือความยินดีพอใจอยู่ในผลที่ได้ เท่าที่จะพึงได้โดยชอบ เป็นความยินดี ตามที่ได้ เป็นความยินดีตามกำลัง เป็นความยินดีตามความสมควร แปลว่า ให้จำกัด อาหารที่จะป้อน ตัณหา ให้อยู่ในขอบเขตที่จะพึงหาได้ ตามกำลังและตามความสมควร ไม่ออกไปนอกขอบเขต และเมื่อ ให้อยู่ในขอบเขตดังนี้ ก็เป็นอันว่า เป็นการระงับ การเลี้ยงตัณหา เลี้ยงตัวที่เกิดจากตัณหานี้ ให้โตใหญ่ กินจุกินมากดังกล่าวแล้ว มาเป็นกินน้อย ตามที่ได้ ตามกำลัง ตามที่สมควร และเมื่อ รู้สึกว่า ยังไม่พอแก่ประโยชน์ที่ต้องการ ก็เพิ่มความเพียร แสวงหาในทางที่ชอบ และไม่ให้สันโดษคือพอใจในความดีทั้งหลาย เพราะว่าทุกคนยังต้องทำความดีเพิ่มกันอยู่เสมอ เพื่อละกิเลสเพื่อละ ส่วนที่ชั่ว อันยังละไม่ได้ จะไปยินดีว่าทำดีเพียงเท่านี้พอแล้วไม่ได้ ต้องทำดีให้มากขึ้นและทำดีต่อไป อยู่เสมอ เป็นความไม่อิ่มในเหตุ ดีที่กระทำต่อไป แต่ว่าให้อิ่มรู้จักอิ่มในผล ที่ได้ พอในผลที่ได้ เมื่อบังเกิดเป็นความพอขึ้นของใจ ดังนี้แล้วความอิ่มก็มีขึ้นเอง ก็ความอิ่มนั้น เกิดขึ้นจากความพอของจิตใจ ไม่ใช่เกิดจากวัตถุ เป็นต้นที่ทางตัณหาต้องการ ที่หามาป้อนตัณหา ตัณหานั้นกินไม่อิ่มไม่พอ เหมือนไฟไม่อิ่มด้วยเชื้อ เมื่อเป็นดังนี้ทุกคนไม่สามารถจะหามาป้อนตัณหาให้พอได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า แม้จะได้ ภูเขาทอง คือภูเขาทั้งภูเขาเป็นทองทั้งหมด ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัณหาพอได้ ได้ภูเขาทองสักลูกหนึ่งแล้วก็จะต้องอยากจะได้โลกที่สอง อยากจะได้โลกที่สาม ไม่รู้จักพอป้อนไม่อิ่ม เพราะฉะนั้นจะหาป้อนตัณหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นนายของตัณหาดังที่กล่าวมาแล้ว แต่ให้มีจิตใจรู้จักมีสันโดษ และเมื่อมีความพอใจขึ้นแล้ว ความอิ่มใจขึ้นแล้วความเต็มใจขึ้นแล้ว ก็เป็นความพอเป็นความอิ่ม จะได้น้อยก็ตามจะได้มากก็ตามก็มีความอิ่ม ทำให้เป็นผู้ที่รู้จักอิ่มรู้จักพอรู้จักเต็ม ด้วยอำนาจของสันโดษ อีกข้อหนึ่ง แม้จะ ยังมีความอยากยึดที่เป็นต้นเหตุแห่งความเป็นตัว ที่โตขึ้นดังกล่าวแล้ว ยังไม่สามารถจะละได้ ก็ใช้เมตตา เข้ามาช่วยอีก คือให้ คิดแผ่เมตตาไปในตัวเอง ว่าขอให้ตัวเองมีความสุข คิดแผ่เมตตาไปในคนที่เป็นที่รัก ขอให้คนที่รักเป็นสุข คิดแผ่เมตตาไปในคนที่เป็นปานกลาง ไม่รักไม่เกลียด ให้คนที่เป็นปานกลาง มีความสุข คิดแผ่เมตตา ไปในคนทั่วไป ให้มีความสุข จนถึงหัดคิดแผ่เมตตา ไปในสัตว์ทั้งหลายทั่วโลก ให้มีความสุข ดังที่ตรัสสอนไว้ ให้ แผ่เมตตาไป โดยเจาะจง และโดยไม่เจาะจง โดยเจาะจงก็คือ ขอให้ สตรีทั้งปวง บุรุษทั้งปวง ผู้ที่เป็นอริยะคือผู้ประเสริฐทั้งปวง ผู้ที่ไม่เป็นอริยะคือผู้ที่ไม่ประเสริฐทั้งปวง เทพทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เกิดตกต่ำ เช่นเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย ทั้งปวง จงมีความสุข และแผ่ไปโดยไม่เจาะจง คือทั่วไป สัพเบสัตตาขอให้สัตว์ทั้งปวง สัพเบปานา ขอให้สัตว์มีปราณคือมีชีวิตทั้งปวง สัพเบภูตาขอให้ภูตะ คือ สัตว์ทั้งหลาย ที่ เกิดเป็นแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งปวง สัพเบบุคลาบุคคลทั้งปวง สัพเบอัตตภาวะปริยาปนา สัตว์ที่นับเนื่องด้วยอัตภาพ อย่างใดอย่างหนึ่งทั้งปวง จงเป็นสุข ปราศจากทุกข์ ไม่มีการเบียดเบียน ไม่มีเครื่องเบียดเบียน มีสุขรักษาตนให้สวัสดี ทั่วกันเถิด ดังนี้ แผ่ไปในทิศเบื้องหน้า แผ่ไปในทิศเบื้องหลัง แผ่ไปในทิศเบื้องซ้าย แผ่ไปในทิศเบื้องขวา แผ่ไปในทิศน้อยในระหว่างแห่งทิศทั้งสี่นี้ โดยรอบ แผ่ไปในเบื้องล่างแผ่ไปในเบื้องบน ตลอดโลกทั้งสิ้น แผ่ไป ในอัตภาพทั้งสิ้น หรือว่า แผ่ไปเหมือนอย่างว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้ กับตนเอง รวมอยู่ในอัตภาพ หรือรวมอยู่ในตัว เดียวกันทั้งหมด คือเมื่อจะเป็นตัวเป็นตน ที่มุ่งสุข แสวงหาความสุข ก็ให้เป็นตัวเป็นตนใหญ่ครอบโลกไปเลย โดยที่มีจิตใจ มุ่งให้ ต่างมีความสุข ไม่มีทุกข์รักษาตนให้สวัสดี เหมือนกันทั่วโลกทั้งหมด ตนเองชั้นใดผู้อื่นเขาชั้นนั้น จนถึงเหมือนไม่มีผู้อื่น <coughs> ไม่มีตัวเราไม่มีผู้ไม่มีตัวผู้อื่น แต่มีตัวอันเดียวกันทั้งหมดโตครอบโลก ไปเลย อย่าให้มุ่งความสุข ทั่วกันหมด ดังนี้ เป็นการปฏิบัติในเมตตา ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ และนอกจากนี้ ยังได้ตรัสสอน ให้มาให้มากำหนดดูที่ตั้ง ของตัวเราของเราทั้งหลาย เป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ อันจะทำให้ตัวเราของเรานี้เบ่งโตเป็นตัวกิเลสใหญ่โตดังที่กล่าวมาแล้ว ให้เห็นว่า นั่นคือเป็นตัวมานะ คือความสำคัญ มั่นหมายยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา เป็นเหตุสร้างอหังการ คือสร้างตัวเรา มะมังการสร้างของเราขึ้นมา ซึ่ง โดยตรงก็คือเป็นตัวตัณหาเป็นตัวอุปาทานนั่นเอง ไม่มีสัจจะคือความจริง อยู่ในตัณหาอุปาทาน เพราะทั้งหมดที่ยึดถือนั้น ล้วนเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจะไม่เที่ยง ต้องเกิดดับ เป็นสิ่งที่เป็นทุกข์ตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เป็นสิ่งที่เป็นอนัตตา คือไม่ควรที่จะมีความเห็นยึดถือ ว่าเอตังมะมะนี่เป็นของเรา เอโสหมัสมิเราเป็นนี่เราเป็นนั่นเอโสเมอัตตา นี่นั่นเป็นอัตตาตัวตนของเราดังนี้ เมื่อใดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นดังนี้อันนี้แหละเป็นตัววิปัสสนาปัญญา ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งเกิดจากจิตใจที่เพ่งพินิจ ดูให้รู้จักขันธ์ห้า ให้รู้จักนามรูป ให้รู้จัก กายที่มีวิญญาณ มีใจครองนี้ ให้รู้จักนิมิต คือเครื่องกำหนดยึดถือในภายนอกทั้งหลายทั้งหมด ว่าตกอยู่ใน ไตรลักษณ์ คือลักษณะที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาดังนี้ เมื่อใดปัญญารู้แจ้งขึ้น ก็เป็นตัววิปัสสนาปัญญา จิตใจที่เพ่งพินิจก็เป็นตัวสมาธิ มีศีลเป็นภาคพื้นหรือเป็นฐานรองรับ เป็นอันว่า ผู้ปฏิบัติธรรม เมื่อปฏิบัติอยู่ในหลักของศีลของสมาธิของปัญญา ย่อมจะทำให้ได้ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง และเมื่อได้ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงเป็นตัววิปัสสนาปัญญาขึ้นดังนี้ ก็ย่อมจะได้วิมุตติคือความหลุดพ้นคือจิตจะพ้นจากความยึดถือ เพราะจะดับตัวตัณหาได้ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ภาวะ ที่บริสุทธิ์ก็ย่อมจะปรากฏ เป็นความสงบ เป็นความหลุดพ้น และแม้ว่า จะยังไม่สามารถบรรลุถึง อย่างสูงสุดได้ก็จะได้ไปโดยลำดับ จะทำรักษาจะทำให้รักษาตนได้โดยสวัสดีอยู่ในโลก และจะพ้นโลกที่เป็นส่วนชั่วกันโดยลำดับจนถึงสุดโลก สุดโลกเมื่อใดก็จะทะลุโลกเป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานขึ้นไปเอง โดยไม่ต้องไปกลัวโดยไม่ต้องไปขวนขวาย แสวงหาอยากจะได้ปีนป่าย ให้ปฏิบัตินี่แหละไปโดยลำดับ แล้วก็ได้ก็ถึงเอง ตามภูมิชั้นของการปฏิบัติ ต่อจากนี้ขอให้ขอขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป